สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต่ายจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดู การปลูกต้นหอมนะคะ วิธีการปลูกต้นหอมยังไงให้ใบไม่หักค่ะ นี่ค่ะ นี่ ปลูกในถุงแบบนี้นะคะ จะสามารถช่วยพยุงใบของ ใบหอมนะคะ ให้เขาไม่หักได้ค่ะต่ายปลูกหอมมาหลายครั้งแล้วนะคะ ปลูกในกระถางนะเนี่ยสภาพที่ได้เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน คือเขาเกิดนะคะ ถามว่าเกิดสวยไหมก็สวยนะคะ เขาก็เกิดโอเคเลยนะ เนี่ย แต่ว่าใบหักค่ะ นี่คือหักเองนะคะ หักเองเลย คือพอลำต้นตั้งตรงมาได้ก็จะหักค่ะ พอเขาเกิดมาได้สักพักหนึ่งเนี่ย มันหักเองโดยธรรมชาติเลยค่ะ จะเจอปัญหาแบบเนี้ยตลอดเลยนะคะ ก็เลยไปเจอคลิปหนึ่งอะค่ะ ของพี่ดาวนะคะ ของพี่ดาวบ้านนา พี่ดาวนะคะ เขาปลูกลงในถุงแกงแบบนี้ค่ะ ถุงขาวๆใสๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถุงแบบนี้ต่ายเลยลองปลูกดูบ้างค่ะ 2ถุงนี้เป็นถุงที่ต่ายทดลองปลูกนะคะ ปรากฏว่า ก็ไม่หักลงมาจริงๆนะคะ ถ้าใบเขาเริ่มสูงขึ้นนะคะ เราก็สามารถคลายม้วนของถุงแบบนี้ได้ด้วยนะคะ จะช่วยพยุงใบของต้นหอมเนี่ยให้ไม่หักได้นะคะ วิธีนี้ต่ายลองแล้วนะ ทั้ง2ถุงปรากฏว่าไม่หักค่ะ ปรากฏว่าเขาไม่หักนะ ใบนะคะสามารถตั้งขึ้นได้นะคะ สวยนะ แต่ว่าต้นหอมตัวนี้นะคะ มันยังไม่โตเต็มที่นะ ยังไม่ถึงระยะที่เราจะเก็บไปกินได้นะคะ แต่ว่าก็เห็นแล้วว่าใบเนี่ยจะเริ่มงอนะ ใบจะเริ่มเอียง จะเริ่มงอแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่มีถุงพลาสติกกั้นด้านข้างนะคะ แต่ว่าอีกไม่นานก็คงหักแน่นอนเลยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ก็เลยจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่อยากจะปลูกต้นหอม แล้วก็ไม่อยากจะให้ใบของเขานะคะ หักเหมือนที่ต่ายปลูกในกระถางนะ ก็สามารถปลูกลงในถุงแบบนี้ได้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นถุงแกงนะคะ ถุงแกงทั่วไปนะ ต่ายได้เทดินใส่แล้ว แล้วก็เจาะรูแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เอากรรไกรมาตัดด้านล่างของถุงนะคะ ให้เขามีรูเก็บไว้ระบายน้ำเนาะ แล้วใส่ดินลงไป แล้วต่ายขอเพิ่มเทคนิคอีกนิดนึงค่ะ พอเราใส่ดินลงไปนะคะ เราบีบดินสักนิดนึง ปั้นดินสักนิดนึงนะคะ ให้เขาแน่นๆแบบนี้ค่ะ นี่ ให้แน่นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยดินให้แบนๆหน่อย แค่นี้ค่ะ ก็จะสามารถช่วย พยุงถุงนะคะ ให้เขาสามารถวางได้แน่นๆ วางที่ฐานแบบนี้ได้แน่นๆเลย ไม่ล้มนะคะ เนี่ยก็คือเราปั้นดินนิดนึงค่ะ ปั้นดินแค่นั้นเอง อันนี้แต่ปั้นเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็มาวางหอมแดงของเราเลยค่ะ อันนี้เป็นถุงเล็กนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆ ท่านใดนะมีถุงที่ใหญ่กว่านี้ก็สามารถใช้ถุงใหญ่กว่านี้ได้ค่ะ ก็จะทำให้เราปลูกได้หลายหัวมากขึ้นด้วยค่ะ นี่ต่ายก็มาทดลองปลูกลงในถุงเล็กๆให้ดูค่ะ เนี่ยวางลงไปง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ กดๆให้แน่นๆหน่อย แค่นั้นเอง เท่านี้ค่ะ ตอนต้นที่ยังไม่โตนะ เราก็สามารถพับถุงลงมาแบบนี้ได้ค่ะ นี่นะ แค่นี้ จบเลย เสร็จเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำได้เลยนะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าดินที่ต่ายใส่ไปเนี่ยมีความชื้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นต่ายจะรดน้ำเพิ่มอีกนิดหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็รดด้วยน้ำเปล่า นิดนึง ถุงเขาเล็กนะคะ รดไม่ต้องเยอะมาก เนี่ยค่ะ แค่นี้พอนะ หลังจากนั้นเดี๋ยวต้นหอมนะคะ ก็จะค่อยๆแทงยอดขึ้นมาเองค่ะ นี่เลยง่ายๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน วันนี้มาทำให้ดูแล้วนะคะ แล้วดูรากค่ะ รากขาวๆเดินดีมากนะ เดินดีทั่วถุงเลยค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องรากเดินเลยนะคะ ก็สามารถแทงยอดขึ้นมาได้ค่ะ เนี่ยรากเดินดีทั้งสองถุงเลยค่ะ นะคะ ใช้วิธีการปลูกลงในถุงแกงแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถลดปัญหาเรื่องใบหักของต้นหอมได้ค่ะ นี่เลยเอามาให้ดูนะคะ ถ้าต้นโตขึ้นเราก็คลายถุงค่ะ อันนี้นะคะ พออย่างนี้เนาะ พอต้นเขาเริ่มโตขึ้นมาแล้ว พอเขาแทงยอดขึ้นมานะ เราก็คลายถุงแบบนี้ คลายไปเรื่อยๆ คลายไปเรื่อยๆ แบบนี้ค่ะ นะ เท่านี้เองค่ะ ง่ายๆนะคะสำหรับใครที่ปลูกหอมแล้วเจอปัญหาใบหักนะคะ ไม่สวยนะ ก็สามารถลองมาปลูกในถุงแบบนี้ดูได้ค่ะ แล้วก็ยกง่ายนะคะ เลื่อนได้ง่ายสะดวกด้วยนะคะ ถ้าใครมีถุงใบใหญ่สามารถใช้ถุงใบใหญ่กว่านี้ได้นะ พอดีวันนี้ต่ายมีแต่ถุงใบเล็กค่ะ ที่บ้านมีแต่ถุงเล็กนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ มีแต่ถุงเล็กก็เลยปลูกได้แค่ไม่กี่หัวเท่านั้นเองต่อ1ถุงนะคะเวลาใส่ดินเราไม่ต้องใส่เต็มถุงนะคะ สังเกตดูของต่าย ต่ายใส่อยู่ต่ำกว่าครึ่งเองค่ะเนี่ย ถ้าครึ่งถุงมันจะประมาณนี้เนาะ ต่ายก็ใส่ต่ำลงมาหน่อยนะคะ ต้นก็สามารถเจริญเติบโตได้ค่ะ ที่เราต้องใส่ดินน้อยเนี่ย เพราะว่าเราจะได้มีพื้นที่ใน พื้นที่ว่างของตัวถุงอะค่ะ เพื่อที่จะให้เขากั้นไม่ให้ใบหอมเนี่ยล้มลงมาได้ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณไอเดียดีๆแบบนี้จากพี่ดาวอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้ต่ายขอลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ